สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอคลิปเสียงเรื่อง ห้า เหตุผลที่ไม่ควรเลือกรถสีขาว มีผลสำรวจออกมาว่ารถยนต์สีขาวนั้นเป็นสีที่นิยมมากที่สุดในโลก จากผลสำรวจของ พี พี จี Industry ซึ่งเป็นบริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของโลก ส่วนในประเทศไทยสีขาวก็ได้รับความนิยมมากเช่นกัน แต่เชื่อหรือไม่ว่ารถสีขาวที่สวยๆนั้น ก็มีข้อเสียที่น่าปวดหัวมากกว่าสีอื่นอยู่พอสมควร ซึ่งเราจะมาเปิด ห้า เหตุผลที่ไม่ควรเลือกรถสีขาวให้ฟังกันนะครับ ข้อหนึ่ง ราคาแพงกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องขี้ปดมดเท็จแต่อย่างใด แต่ราคามันแพงกว่ามาก หากคุณอยากได้รถสีขาวก็ต้องจ่ายค่าตัวเพิ่ม ห้าพัน ถึง หมื่น บาท แค่นี้ก็เห็นเห็นแล้วว่าจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ รวมไปถึงการซ่อมสี เมื่อรถเป็นรอยก็ต้องจ่ายมากกว่าอีก สอง เลอะนิดเลอะหน่อย เห็นชัดเป็นสง่า ขับรถสีขาวต่อให้ขับในเมืองทางลาดเป็นอย่างดี วิ่งไปแค่หนึ่งอาทิตย์ฝุ่นจับนิดหน่อยก็เห็นชัด เจอทางแฉะทางผ่านน้ำ ติดมาฝุ่นจับก็ดำแล้ว ทำให้คุณต้องเหนื่อยกับการดูแลรักษา สีขาวมากกว่าปกติ หรือถ้าไม่คิดจะทำความสะอาด รถสีขาว เวลาเลอะก็โทรมสุดๆไปเลย สาม สีเปลี่ยนสีหมองไว เป็นสีที่ซีดเอาไวมากๆ ต่อให้ดูแล ล้าง ขัด เคลือบ อย่างดีแค่ไหน พอขับผ่านแดด ผ่านฝนไป สีก็จะซีดลง อมเหลืองมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ อย่าให้รถเป็นรอย แม้แต่นิดเดียวเชียว เรื่องจริงที่คนขับรถสีขาวทุกคนกุมขมับเวลารถมีแผล จากเหตุผลที่รถเปลี่ยนสีหมองไว ทำให้มาข้อนี้เต็มๆ เพราะเวลาซ่อมสีรถสีขาวจะไม่สม่ำเสมอ สีขาวเป็นด่าง ขาวไม่เนียน ซึ่งวิธีแก้แผลเล็กก็ต้องทำสีใหม่ทั้งคัน ยอมจ่ายเยอะจ่ายแพง แถมยังรอเวลานานกว่าเดิม และห้า กลายเป็นสีที่โหลมากๆ ที่นิยมมากก็สีขาวนี่แหละ เข้าลงจอดห้างสรรพสินค้าทีไร เจอรถรุ่นสีขาวสีเดียวกันจอดเรียงกันสี่คัน ก็มีมาแล้ว สีขาวสวย ดูไปแล้วบางครั้งก็จำเจ ลองเปิดใจให้สีอื่นดูบ้าง อาจจะเจอความงามที่แตกต่างกันออกไป ถึงสีขาวจะมีข้อเสียเยอะขนาดไหน สุดท้ายจำนวนความนิยมก็เป็นข้อบ่งชี้ว่า ต้องมีอะไรดีแน่ๆในสีขาว ทั้งหมดนี้ก็อยากให้กำลัง ให้คนที่กำลังเลือกซื้อรถสีขาวได้มาฉุกคิดบ้าง หากรับได้พร้อมจะดูแลกันก็ตามใจเลย สุดท้ายเสียงที่บ่นว่า ไม่น่าเลือกสีขาวเลย ก็คงลดน้อยลงไปบ้าง ขอบคุณที่มา ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก ดอท คอม ขอบคุณครับ